เปิดประวัติธีร์ ทีปกรณ์ คำสุรี หลังจากเกิดดราม่าร้อนแรง ธีร์ Onlymonday นอกใจแฟนสาว จนถูกแฉว่าอาจทำมาแล้วถึง ยี่สิบ ครั้ง ประเด็นนี้ก็กลายเป็นกระแสไวรัลที่คนพูดถึงทั่วโซเชียล หลายคนจึงเริ่มสงสัยว่าเขาคือใคร และทำไมถึงกลายเป็นศิลปินที่ดัง และดราม่าจนโลกโซเชียลสะเทือน ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับธีร์ ทีปกรณ์ นักร้องนำ Onlymonday กันค่ะ
ฉันเขียนทุกคำในคราบน้ำตา เธอลืมไปแล้วใช่หรือเปล่าลืมแล้วใช่หรือ
ธีร์ ทีปกรณ์ คำสุรี นักร้องนำ มือกีตาร์ วง Onlymonday เปิดเส้นทางวงดนตรีโรงเรียนที่มีเวลาซ้อมแค่วันจันทร์ สู่ศิลปินเจ้าของเพลงฮิต สังกัดจีนแลบ นาทีนี้คงไม่มีใครไม่เคยได้ยินเพลงฮิตของวง Onlymonday ศิลปินจากค่ายจีนแลบ ได้กลายเป็นคลื่นลูกใหม่ที่สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการเพลงอินดี้ร็อก ด้วยบทเพลงที่ฮิตติดหูและเนื้อหาที่กินใจ ไม่ว่าจะเป็น จดจำ ได้แต่นึกถึง หรือเพลงไวรัลอย่างบรรยากาศ Onlymonday คือวงดนตรี สาม ชิ้น ที่ประกอบไปด้วยสมาชิกผู้มีฝีมือทางดนตรีอย่าง อย่างธีร์ ทีปกรณ์ คำสุรี รับตำแหน่งร้องนำและมือกีตาร์ โปรด วริศ สารเขต มือเบส และเฟรม คทาวุฒิ ขำทอง มือกลองของวง การเดินทางบนถนนสายดนตรีของพวกเขานั้น มีเรื่องราวที่น่าสนใจและเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดี ประวัติส่วนตัว ธีร์ หรือทีปกรณ์ คำสุรี เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ภูมิลำเนาที่จังหวัดลำพูน ก่อนจะมาศึกษาต่อที่โรงเรียนดุริยางค์ทหารอากาศที่กรุงเทพมหานคร เขาเป็นนักร้องนำและมือกีตาร์ของวง ผู้ที่มีประสบการณ์บนเส้นทางดนตรีมาอย่างโชกโชน ตั้งแต่วัยเด็ก ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลง เด็กโง่กับวง Overdose ทั้งยังเคยเข้าประกวดในรายการ The Voice Kids Thailand Season สี่ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และมีสมาชิกร่วมวง ได้แก่ วริศ สารเขต หรือโปรด เกิดวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นมือเบสของวง Onlymonday โปรดเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา เขาเคยศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนอุบลรัตน์ ก่อนที่จะเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนดุริยางค์ทหารอากาศ ซึ่งเป็นที่ที่เขาได้พบกับเพื่อนร่วมวงอีกสองคน และคทาวุฒิ ขำทอง หรือเฟรม เกิดวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นมือกลองของวง Onlymonday เฟรมมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก เขาเคยศึกษาอยู่ที่โรงเรียนจานกร้อง ก่อนที่จะเข้ามาเรียนที่โรงเรียนดุริยางค์ทหารอากาศ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการรู้จักและรวมตัวสมาชิกคนอื่นๆในวง หากย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของวง Onlymonday ไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญ แต่เกิดจากการรวมตัวกันของนักเรียนดนตรีที่มีใจรักในสิ่งเดียวกัน โดยทั้งเป็นนักเรียนจากโรงเรียนดุริยางค์ทหารอากาศ ได้รวมตัวกันตั้งวงดนตรีขึ้นตามคำแนะนำของรุ่นพี่เพื่อโชว์ในงานโรงเรียน โดยความที่เป็นโรงเรียนดนตรีทำให้มีวงดนตรีจำนวนมาก และห้องซ้อมมีจำกัด พวกเขาจึงมีโอกาสได้ซ้อมดนตรีพร้อมกันแค่วันจันทร์วันเดียวเท่านั้น ปัจจุบันได้กลายมาเป็นชื่อวงสุดเก๋ว่า Onlymonday นั่นเอง หลังจากฟอร์มวงพวกเขาได้เริ่มรับงานดนตรีกลางคืนและทำเพลง cover ลงบน YouTube ซึ่งผลงานเหล่านั้นได้ไปเข้าตาค่ายดังอย่าง Gene Lab ในเครือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy จากนั้นได้รับโอกาสไปออดิชั่นในโปรเจกต์ จี เอ็ม เอ็ม Audition และทันทีที่การแสดงจบลง โอม ปัณฑพล ประสานราชกิจ นักร้องนำวงค็อกเทล ผู้บริหารค่าย ก็ได้ชวนพวกเขาเซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสังกัดทันที ผลงานวง Onlymonday สตูดิโออัลบั้ม Onlymonday ปี สองพันยี่สิบสอง และ Hotel Room สามศูนย์สอง ปี สองพันยี่สิบห้า และผลงานเพลงดังมากมายไม่ว่าจะเป็น ฉันเป็นของเธอ ได้แต่นึกถึง ไม่คิดจะลืม จดจำ ซ่อนเธอไว้ในเพลง และ We Are Onlymonday เป็นต้น
มาสร้างตำนานของเรา รู้ว่าเราเป็นใคร
เรียกได้ว่าเป็นวงที่เต็มไปด้วยนักร้องและนักดนตรีที่มีคุณภาพคับแก้ว เพราะปัจจุบันเพลงได้แต่นึกถึง หนึ่งในเพลงสุดฮิตที่มียอดวิวสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านวิว เคยได้อันดับสองบน Billboard Thailand Song Chart นอกจากนี้ยังเคยคว้าอันดับหนึ่งบนชาร์ต JOOX Top Indie อีกด้วย ปัจจุบันวง Onlymonday ได้กลายเป็นศิลปินน้องเล็กที่น่าจับตามองที่สุดของค่าย Gene Lab ด้วยแนวเพลงอินดี้ร็อกที่มีเอกลักษณ์และเนื้อหาที่เข้าใจถึงคนฟังทำให้บทเพลงของพวกเขาทะยานเข้าสู่หัวใจของแฟนเพลงทั่วประเทศ พร้อมยอดสตรีมที่พุ่งสูงในทุกแพลตฟอร์มอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดที่นักร้องนำ Onlymonday กลายเป็นประเด็นร้อนหลังแฟนสาวโนเบลไลฟ์สดแฉว่าเธอถูกนอกใจซ้ำๆมากถึง สิบถึงยี่สิบ ครั้งตลอดระยะเวลาที่คบกัน โดยยอมรับว่าอดทนมานานจนกระทบต่อสุขภาพจิตอย่างรุนแรง ดราม่านี้ทำให้แฮชแท็ก Onlymonday ติดเทรนด์บน X อย่างรวดเร็ว แฟนเพลงจำนวนมากแสดงความผิดหวังและเรียกร้องให้ธีร์ออกมาชี้แจง หลังจากนั้นไม่นานธีร์ได้ออกมายอมรับต่อสาธารณะว่าเขานอกใจจริง พร้อมกล่าวขอโทษทั้งแฟนสาวและแฟนเพลง โดยยืนยันว่าโนเบลมีสิทธิ์เต็มที่ในการพูดความจริง และนี่ก็คืออีกหนึ่งเคสที่คนดังต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำ เพราะทุกการกระทำย่อมมีผลต่อใจของใครอีกหลายคน แต่ถึงอย่างนั้นหลายคนก็ยังเลือกที่จะแยกผลงานออกจากตัวศิลปิน เพราะดนตรียังคงเป็นที่พักใจของใครอีกมาก และเสียงเพลงที่เคยแต่งเคยร้อง มันก็ยังมีคุณค่าในตัวของมันเอง ในขณะที่บางคนเลือกเลิกสนับสนุน บางคนยังขอฟังต่อในฐานะเพลงที่ดีเพลงหนึ่ง ส่วนบทเรียนของศิลปินนั้นก็ต้องเรียนรู้และรับผิดชอบไปอย่างตรงไปตรงมา สำหรับใครที่ต้องการติดตาม อินสตาแกรม ของธีร์ นักร้องนำวง Onlymonday สามารถติดตามได้ที่ ที ดอท onlymonday ค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ไม่มีใครมีเพียงแค่ตัวฉันที่เดิมทำ ฉันคิดถึงใคร ยังจดจำทุกเรื่องราวภาพนั้นยังคงเป็นเธอ